เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2559 ที่ผ่านมา สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดอบรมการใช้งานโปรแกรมเรียนรู้ภาษาด้วยตนเอง สำหรับบุคลากรใหม่ และบุคลากรที่ยังไม่เคยเข้าใช้งานโปรแกรมดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรได้พัฒนาทักษะและเพิ่มพูนความรู้ ประสบการณ์ ด้านภาษาอังกฤษ โดยได้รับเกียรติจากคุณดนุพล คำนนท์ บริษัทแอปพลิเทคโซลูชั่นจำกัด เป็นวิทยากรบรรยาย อาจารย์อาคมสงเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นประธานในพิธี และมอบรางวัล แก่นักศึกษาและบุคลากร ที่ได้รับรางวัลในโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรม การมอบรางวัลสุดยอดผู้ใช้บริการงานห้องสมุด และงานการศึกษาด้วยตนเอง ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2558 โดยจัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน 2559 ณ อาคารวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยา หันตรา